หาวิธีการให้เขาปลอดภัยนี่คืองานนบีนี่คือฆอมมุรรอซูลนี่คืองาน Dawah นี่คืองานของอุมมะฮ์ ไม่ใช่หลงผิดแล้วก็ผลักให้เขาผิดไม่ใช่หลงผิดแล้วก็สาปแช่งไม่ใช่หลงผิดแล้วก็ไปฟัตวาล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 า แม้แต่คนมุนาฟิกนบีไม่เคยประกาศ อุลามะบอกว่ามันตรจะไม่ว่า14คนที่บอกกับอบูฮุซัยฟะห์ ที่เหลือเป็นร้อยไม่เคยไปประกาศ บอกให้รู้กันนั่นแหละนี่คนนี้นะ ที่เหลือเป็นร้อย ครั้งหนึ่งคนมุนาฟิกเนี่ย ที่ทุกคนรู้จักทุกวันนี้เราก็รู้จัก สมัยซอฮาบะห์ก็ดังเลยคนนี้อับดุลลอฮ์บินอุบัย กับกลอกหน้าไหว้ลังหลอก แต่เมื่อเสียชีวิตลูกชายที่อีหม่านและมาขอมาบอกกับนบียารอซูลุลลอฮ์ลูกชายป้าฉันเสียแล้วทำยังไงดี ขอเสื้อของท่านได้ไหม ห่อมยัดอย่างน้อยอัลลอฮ์จะให้อภัย อัลลอฮ์จะเมตตาเขาจะปราณีเขา ถ้าเราทุกวันนี้มันไม่ใช่พวกเรา ไปให้ความช่วยเหลือทำไมอ่ะ มุนาฟิกชัดๆเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก ไปไกลๆเลยไป แต่ฟังไว้ให้ดีพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานี่คือตะลีมอุมมะห์นี่คืออิมามุลอัมบิยานี่คือซัยยิดุลมุรสลีนนี่คือมุฮัมมัดมุสตาฟานี่คืออามัดมุจตะบานี่คืองาน Dawah นี่คือคน Dawah ถอดเสื้อเลยเสื้อมุบารักเคยฟังไหมเสื้อนบีเคยให้กับคนจนคนหนึ่ง มาขอทานที่บ้านนบีรอซูลุลลอฮ์เนี่ยปกติเวลาคนมาขอจะไม่ปฏิเสธถ้าไม่มีจะให้จะยืมจะอะไรสักอย่างวันนั้นไม่มีกินเอาเสื้อ ไป เอาไปขายไปประมูลเสื้อรอซูลุลลอฮ์ใครก็อยากได้เอาไปเถอะเพราะว่าไม่มีกินฉันก็ไม่มีจะให้เอาเสื้อไปประมูลคนจนนี่เดินไปในตลาดใครมั่งจะเอาเสื้อรอซูลุลลอฮ์มีคนคนหนึ่งตาบอดร่ำรวยมากเดินมากับลูกน้องเฮ้ย ได้ยินว่าเสื้อของรอซูลุลลอฮ์ ไปตั้งราคาให้สูงเลย คือประมูลได้เข้ามา เขาต้องการอะไรเสื้อนี้ คือราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะคือประมูลได้เขาใส่ คนตาบอดคนนี้ ใส่แล้วก็ดูอาอัลลอฮ์ ฉันไม่เคยตาฉันเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยมองสุดที่รักของพระองค์ อิมามุลอัมบิยะวันนี้ด้วยบารอกัตเสื้อของเขาจงเปิดตาฉันด้วยเถิดฉันจะอย่างน้อยฉันจะสัมผัสด้วยสายตาฉันจะมองฉันจะเห็นสุดที่รักของพระองค์ด้วยบารอกัตเสื้อของอิมามุลอัมบิยะคนตาบอดสามารถที่จะมองเห็น นี่เสื้อนั่นแหละเสื้อนั่นแหละ อะไรที่เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับท่านนบีมันมีค่าหมดแม้กระทั่งรองเท้ายังมีค่าเลย เสื้ออันนั้นแหละที่ลูกชายของคนมุนาฟิกมาขอนบีถอดออกเอาไปเลย พากลับไปเลย ยังไม่พอ ลูกมาอีกว่ายาซุลลอฮ์ คนมุนาฟิกเลยก็เขารู้กันทั้งนั้นยาซุลลอฮ์ ไม่มีใครมาเลย คนอื่นอย่างน้อยดูนบีนบีไปก็ไม่ไปนบีไม่ไปก็ไม่ไป แต่คนนี้รู้ทั้งรู้รู้ว่าตายก็ตายอย่างนั้นแหละไม่ต้องไป ไม่มีใครไป แต่ว่าความเป็นลูกเป็นห่วง ทำยังไงอ่ะไม่มีปะไม่มีใครดูแล ก็มาเจอท่านนบีอีกยาซุลลอฮ์ ไม่มีใครมายังมาละหมาดปะฉันเลย ขอรอซูลุลลอฮ์ไปละหมาดได้ไหม รู้ทั้งรู้ว่าไม่มีใครสนใจแต่ปะ ความรู้สึกของลูกต้องเข้าใจปะจะเป็นยังไงอ่ะ ยาซุลลอฮ์ขอท่านไปละหมาดได้ไหมรอซูลุลลอฮ์เดินตามหลังไป ยืนต่อหน้ามัยยัตจะตักเบตและอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมายืนอุมัรบอกว่ายาซุลลอฮ์ มัยยัตใครอ่ะ รอซูลุลลอฮ์อาจจะลืมก็ได้ คือมาตักเตือนอุมัรเนี่ยเป็นคนที่ว่าคือฮักอ่ะอุมัรฟารุก ผิดคือผิด ฮุกกลมผู้หญิงปิดปรดะเพราะอุมัรนี่แหละเห็นภรรยาของท่านนบีออกนอกบ้านไม่มีปรดะไล่ภรรยาของท่านนบีให้เข้าในบ้าน ความคิดของอุมัรเนี่ยอัลลอฮ์ส่งฮุกกลมมาให้ผู้หญิงปกปิดเอารัต หลายนูซูลเหมือนกันอัสบับอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อุมัรไม่พอใจอ่ะทำไมต้องละหมาดด้วยกับคนนี้ยาซุลลอฮ์ใครนี่ซุลลอฮ์บอกว่า อับดุลลอฮ์ บินอุบัย เขามุนาฟิก ใช่เขามุนาฟิกแล้วละหมาดทำไมอ่ะ ฟังคำพูดของอิหม่ามุลอัมบียะฟังคำพูดของคนทำงานศาสนาฟังคำพูดของคน Dawah นบีบอกว่าไง อันนี้ผมฟังบายานของมอลานะตริกยามีนนบีบอกว่าอย่างน้อยฉันละหมาดบนตัวเขาอัลลอฮ์จะให้อภัยกับเขาในวันอาคิเราะห์ กอมุรรอซูลความปวดร้าวของท่านนบียังมีความปรารถนาที่จะให้อัลลอฮ์ให้อภัย อุมัรถอยหลังนบียืนจะตักเบตญิบรีลมา ญิบรีลบอกว่าไงมุฮัมมัด อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเจ้าละหมาด70ครั้งอัลลอฮ์ก็ไม่ให้อภัยเพราะเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วเขาได้ตายไปแล้วคนตายไม่มีการให้อภัย ไม่มีอีมานคือจบไม่มีอีมาน มุนาฟิกก็คือจบแบบมุนาฟิก เมื่อคำพูดของญิบรีลแบบนี้นบีบอกว่าไง ให้ ความปวดร้าวของท่านนบี ไม่ใช่ว่าแล้วแต่เขาปล่อยเขาไปล่ะนบีบอกว่าญิบรีล ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ฮุกกมให้ฉันละหมาด70ครั้งอัลลอฮ์สัญญาว่าจะให้อภัย70ครั้งฉันก็จะละหมาดบนมัยัตนี้ แต่อัลลอฮ์ห้ามแล้วว่าไม่ได้แล้วนบีถอย นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่ง มะยัดลงในกูโบแล้ว เอาลงแล้วเพราะว่าการ พิธีการเนี่ยพิธีการทำเขาทำเหมือนกันแต่การละหมาดเนี่ยนบีไม่ละหมาด พอส่งมะยัดลงในกูโบนบีบอกว่าเอาออก ยกขึ้นมาอีกครั้งนึง ดูความปวดร้าวของท่านนบี พอมะยัดขึ้นมานบีว่าเปิดหน้าสิ มะยัดเวลาจะลงเนี่ยเขาเปิดผ้าเปิดมัด เปิดหน้าเมื่อมะยัดถูกเปิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้มือของตัวเองเข้าในปาก แล้วก็ไปทาไปใส่ในปากของมะยัดมุนาฟิกอันนี้100 คนมุนาฟิกที่มาส่งมะยัดล้อมกูโบวันนั้นได้ยกมือชี้ฟ้าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละคืออิหม่ามุลอัมบิยะนี่แหละนบียุคสุดท้ายนี่แหละศาสนาที่แท้จริง คนคนนี้ทำร้ายต่างๆนานาคนคนนี้ดูถูกทุกสิ่งทุกอย่างกับท่านนบี แม้วันตายนบียังมาให้เกียรติเลย คนนี้เคยปฏิเสธน้ำที่ลูกชายเอากลับรอซูลุลลอฮ์ดื่มน้ำอยู่ ยารอซูลุลลอฮ์ขอน้ำที่เหลือสักนิดนึงทำอะไรให้ปะดื่มอย่างน้อยอัลลอฮ์จะเปิดหัวใจหรือว่า เขาจะปลอดภัยรอซูลุลลอฮ์ก็ให้ พอปะกลับไปเนี่ยปะของเขากำลังอับดุลลอฮ์นี่ก่อนตาย ถามว่าเอาน้ำมาจากไหนลูกชายบอกว่าน้ำที่เหลือจากรอซูลุลลอฮ์ดื่มผู้ชายคนนี้มุนาฟิกคนนี้ว่าไง เอาไปไกลๆเลย มึงเอาน้ำฉี่หมามาให้กูดื่มยังดีกว่าอีก นี่คือคนตายคนนี้ที่นบีไปส่งที่นบีไปทำกับมะยัดนี่แหละมุนาฟิก100 คนที่ยืนที่กูโบยกมือว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คืองาน Dawah พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์โอ้อุมมะมุฮัมมัดโอ้คนทำงาน Dawah ทั้งหลายคนออก4 เดือนทั้งหลายคนจัดโยชน์ทั้งหลายคนทำกัสทั้งหลายคนจัดตะเลมมัสตุรอทั้งหลายคนทำอะไรสักอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราต้องการอะไรพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์กอมุรรอซูลจะทำยังไงให้อุมมะทั้งหมดเข้าสวรรค์จะทำยังไงให้อุมมะประชาชาติทั้งหมดไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นศัตรูตัวฉกรรจ์ก็ตามแต่จะทำยังไงให้เขาปลอดพ้นจากนรกญะฮันนัมจะทำยังไงให้เขาได้เข้าสวรรค์กุลลูอุมมะตียดคุลูนัลญันนะห์นี่คือกอมุรรอซูลจะทำยังไงให้เข้าสวรรค์ ไม่ใช่ไปฟัตวาเขาไม่ได้เข้าสวรรค์พวกมึงบิดอะห์ดะลาละห์พวกมึงพวกหลงทางไอ้พวกมึงพวกมุนาฟิกบิดอะห์พวกมุรตัดไม่ใช่ มุนาฟิกแท้ๆรอซูลุลลอฮ์ยังมีความหวังว่าจะให้อัลลอฮ์ให้อภัย แล้วเราล่ะเคยละหมาดด้วยกันเราเคยออก4 เดือนด้วยกันเราเคยเดินกัสด้วยกันเราเคยกินข้าวถาดเดียวกัน แต่ทุกวันนี้บางคนมองหน้าก็ไม่ติดให้สลามก็ไม่รับ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์โอ้อุมมัต โอ้อุมมัตมุฮัมมัดโอ้คนทำงานศาสนา ไหนล่ะกอมุรรอซูล ที่เรานับอยู่ทุกวันนี้ ตั้งแต่เราออก Dawah มากี่ปี อะไรคือเป้าหมายของ Dawah อิสลาห์ตัวเอง อะไรคืองานของเป้าหมายของงาน Dawah ฟื้นฟูสุนนะห์นบี จะฟื้นฟูงานของท่านนบี อะไรคือสุนนะห์นบี ผมเคยบรรยายเคยบรรยายอยู่ตลอดเวลาสุนนะห์นบีที่ใหญ่ที่สุดสุนนะห์นบีนี่ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่นะถ้าจะเทียบจริงๆนะไม่มีค่าในโลกดุนยาจะตีราคาสุนนะห์ได้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า อย่ามองข้ามสุนนะห์ของท่านนบีแต่นบีพูดเองว่าอาซีมุชชานอาซีมสุนนะห์สุนนะห์ชั้นที่ใหญ่ที่สุดฟังไว้ให้ดีคนทำงานศาสนาฟังไว้ให้ดีคนออก1 เดือน4 เดือน4 ปีก็ตามแต่ทำอะไรทุกวันนี้ ฟื้นฟูสุนนะห์นบี จะฟื้นฟูงานนบี เสริมงานนบี sambung kerja นบี อะไรคืองานนบีจะทำยังไงให้อุมมัตปลอดภัยจากนรกญะฮันนัมอะไรคือสุนนะห์นบีที่เราจะฟื้นฟูนบีบอกว่าอานัสสุนนะห์ของฉันที่ใหญ่ที่สุดหัวใจของฉันไม่เคยเกลียดชังกับอุมมัตของฉัน ไม่เคยมีความเกลียดชังหะดีษนี้มอลานะ ตุรญะบอกว่าไม่ได้ขิตอบกับซอฮาบะห์ไม่ได้ขิตอบเจาะจงกับคนมุมิน แต่ขิตอบกับอุมมะห์ประชาชาติทั้งหมดนบีไม่เคยเกลียดแม้แต่คนเดียว